ครับผมสวัสดีครับผมเซลล์กอล์ฟนะครับจากทางร้านรถยนต์มือสองแล้วก็จากทางเพจ Bigcar นะครับ
สวัสดีครับผมเซลบอยนะครับวันนี้นะครับผมและน้องก๊อฟเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมารีวิวรถทั้ง2ตัวนะครับเป็น Honda ทั้งคู่นะฮะ คันที่อยู่ฝั่งน้องก๊อฟเนี่ยก็คือ Honda Freed นะครับ คันที่อยู่ส่วนของผมคุณหน้าคุณตากันดีนะครับเป็น Honda Civic RS Turbo ปี 2016 นะครับแล้วของก๊อฟปีอะไร
ของผมปี 2013 ครับวันนี้ผมจะมารับหน้าที่นะครับเป็นคนรีวิวตัวของ Honda Freed เองนะครับพี่
จัดไป
ผมจะต้องรบกวนให้พี่พลอยเนี่ยรีวิวตัว Civic ด้วยนะ
ได้เลย งั้น
ครับ
เอาคันของผมก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็น Civic ตัวท็อปเป็น RS นะท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ย RS เขาแตกต่างกับตัว E และ EL ยังไงนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฟ LED เต็มระบบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ด้วยนะฮะ ส่วนของสิ่งที่แตกต่างไปแบบนั้นเนี่ยช่วงชุดกระจังหน้าเขาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ได้มาเป็นสีดำให้ลุคแบบสปอร์ตเต็มที่เลยนะฮะเพราะว่าตัว EL และตัว E เนี่ยเขาจะเป็นสีโครเมียมทั้งชิ้นนะท่านผู้ชมตัวนี้นะ มาส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับด้านข้างเนี่ย ตัวนี้ ส่วนสำหรับตัว E เนี่ยไม่มีนะท่านผู้ชม จะมีเฉพาะ EL และ RS เท่านั้นนะไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับตัวนี้นะไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง และส่วนตรงนี้เนี่ย สำหรับ EL ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมรอบคันเลยนะครับสำหรับมือจับนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เขามีไฟ LED มาให้นะครับ มีไฟ LED มาให้ส่วน ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นฮาโลเจนธรรมดานะฮะตัวนี้มีกล้องถอยมาด้วย มาดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะท่านผู้ชม กว้างมากก๊อฟ
เนี่ยผมนี่เข้าไปนั่งได้2คนเลยนะครับเนี่ยด้านหลัง
รู้ไหมเนี่ยว่า ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของ Civic เนี่ย มีความจุขนาด 250 ลิตรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเก็บ
ค่อนข้างกว้างเลยนะพี่นะ
อันนี้ใส่ถุงก๊อฟได้ 2-3 ถุงอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วยังพับเบาะเข้าไปได้อีก สามารถยังพับเบาะเข้าไปได้อีกนะครับ ตัวนี้
ด้านหลังของเขาเนี่ยกว้างน่าดูเลยนะพี่
ใช่
สำหรับตัว Civic
แต่ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าคันอื่นๆก็คือนี่ฮะรองเท้าของเขา RE 30ตัวนี้ แจ่มๆเลยตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับท่านผู้ชมให้ยางมา3 2 3 5 40 นะตัวนี้ RE 30สายซิ่งเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดภายในเนี่ย เรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไร นี่ ผมก็อยู่ในผู้โดยสาร ภายในของ Honda Civic นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น RS อย่างที่ผมบอก detail ภายใน interior เนี่ยเขาก็จะแตกต่างกับตัว E และ EL เนี่ยพอสมควรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นโครเมียม ทั้งชิ้นผสมอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้รอบคันเลย ก็จะมีความสวยงามมากกว่าตัว EL ตัว E อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ ส่วนเป็นเบาะเนี่ย เบาะหนังของเขาเนี่ย ตัวนี้เห็นไหม ลาย Kevlar มีลาย Kevlar ตัดมานี่ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยขายที่เท่าไหร่น้องก๊อฟ
789
789,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วเป็นปี 16 เป็น RS ออกห้างมือ1 ล้าน 2กว่าใช่ไหม
ครับผม
ออกร้านมือ1 ล้าน 2กว่าตัวนี้เป็น Keyless Go ด้วยนะครับ สามารถสตาร์ทรถปรับอุณหภูมิได้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูส่วนของน้องก๊อฟกันบ้างดีกว่านะครับ ว่า Honda Freed ของน้องก๊อฟเนี่ยจะมีจุดดีจุดเด่น อะไรบ้างนะครับ แต่ดูน่าขับกว่าเซนต้าแน่นอนนะ
ใช่เลยพี่ไป เอาละครับผมของผมนะครับจะเป็น Honda Freed นะครับตัวปี 2013 นะครับเครื่อง 1.5 เป็นตัว EL รุ่นท็อปที่สุดนะครับของ Honda Freed ตัว Minor Change ตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะไม่มีไฟตัดหมอกมาในตัวนะครับแต่เขาจะเพิ่มเป็นตัวของไฟหลีแล้วก็ไฟดวงใหญ่ที่ส่องสว่างมากกว่า Freed ตัวเก่านะครับส่วนรอบข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับแล้วก็ล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 15 นิ้วส่วนไซส์ยางเนี่ย 195/65 นะครับขอบ 15 ตัวนี้ นะครับแม็กตัวนี้4ล้อไม่มีรอยเลยนะครับลูกค้าไม่เคยขับครูดนะครับไม่เคยขับไป ชนกับฟุตบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันดีกว่า นี่นะครับส่วนด้านหลังของพี่นะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับให้มุมมองนะครับในเวลาเรามองกระจกหลังเนี่ยได้กว้างมากขึ้นเพราะว่าเขาจะเป็นเลนส์นะฮะเป็นกระจกนูนขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู ด้านหลังของฟรีเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเพราะเบาะนะครับด้านหลังของผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะแยกนะครับทั้งหมดเลยทั้ง3ตอนนะครับสะดวกสบายแล้วก็กว้างมากนะครับสำหรับผู้นั่งโดยสารแล้วก็มีแอร์ด้านหลัง นะครับตัวแอร์ด้านหลังเนี้ยมีประโยชน์มากๆนะครับ จะมีเฉพาะตัว Freed ตัว Minor Change เท่านั้นนะครับแล้วก็มีจอนะครับ LCD ขนาด 9 นิ้วนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ
ก็ถ้าเกิดมีจอขนาดนี้เนี่ย เด็กเล็กๆ เพราะว่ามันเป็นรถ MUV สำหรับครอบครัวนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีจอขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม มันก็ถ้าเรามีลูกมีเด็กเราเปิดจอทูดินด้านหน้าเนี่ย มันจะเชื่อมด้านหลังทั้ง2ตัวเลย แล้วจอทูดินด้านหน้าเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะฮะท่านผู้ชม ตัวนี้เดี๋ยว แล้วก็พาไปท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดภายในกันได้บ้างดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง
ได้เลยพี่ ยินดีเลยครับ
ประตูไฟฟ้าด้วยใช่ไหม
ไฟฟ้าสองฝั่งครับพี่แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดด้วยนะครับตรงด้านฝั่งของคนขับ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวจะพาวนไปดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวให้ดูของฝั่งนี้ก่อน
อย่างนี้ คนขับก็สามารถเปิดให้ผู้โดยสาร
ใช่
เข้าได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม สะดวกสบายมากครับเนี่ยอย่างพี่พลอยเนี่ยพี่พลอยเขาจะเป็นคนที่รูปร่างใหญ่เพราะว่าพี่เขาเล่นกล้ามด้วยนะครับ
สบาย
นั่งสบายมากนะครับแถมเบาะเนี่ยยังปรับได้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าเก่านะครับ ใส่ตัวของพรมหนังมาให้แล้วนะครับตัวนี้ค่อนข้างครบนะครับใน ชุดแต่งด้านในนะครับผม
สิ่งที่ผมชอบ Freed ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม รถ MPV รุ่นอื่นๆเนี่ยรถขนาดครอบครัวขนาดที่นั่งแบบนี้แบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดนะครับตัว Honda เนี่ยฮะสิ่งที่ผมชอบ คือมันสิ่งอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆแต่มันควรต้องมีนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อบางแบรนด์เนี่ยไม่ได้ใส่ตรงนี้มาให้มันก็รู้สึกนั่งแบบเขินๆอ่ะมันไม่มีตัวพักแขนอ่ะนึกออกไหม
ใช่พี่
ตัวนี้แม่งมีแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันเป็น minor change นะครับท่านผู้ชมมันเขาใส่แอร์ โซนด้านหลังมาให้ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ย เป็นแอร์2ตู้แล้วไม่ใช่ตู้เดียวเดียวๆต้องส่งแอร์จากด้านหน้ามาสู่ด้านหลังตัวนี้มีแอร์2ตอนเนี่ยด้านหลังทั่วถึงแน่นอน 100% ครับ เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ตุ่น เดี๋ยววนไปฝั่งนู้นหน่อยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูของตัวกุญแจก่อนนะครับตัวของกุญแจนะพี่พลอยตัวนี้สามารถที่จะเปิดได้เลยใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ตัวนี้เปิดได้เลย
นะครับ อันนี้คือกุญแจของ Honda Freed นะครับด้านหน้าเนี่ยแบ่งเป็นสัดส่วนนะครับแอร์ออโต้นะครับส่วนนี้เป็นส่วนเกียร์แต่จอเนี่ยเดี๋ยวอธิบายกับลูกค้าก่อนนะครับ Pioneer ลูกค้าเขาไปเปลี่ยนมา
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่ลูกค้าไปเปลี่ยนมาตัวนี้เป็น
ครับผม
Pioneer เนี่ยแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่น DVD ได้นะครับแล้วก็สามารถเสียบ USB ได้ด้วยหรือว่า Thumb Drive ได้เลยนะครับ
ครับ สาย USB ก็มีเพิ่มมาให้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเปลี่ยนโหมดแล้วก็เปลี่ยน channel ได้นะครับเพิ่มลด volume ได้ที่พวงมาลัยจุดเดียวนะครับเราไม่ต้องไปเพิ่มตรงนี้นะครับให้มันเป็นอันตรายต่อการขับขี่นะครับเรากดได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ABS คู่หน้า นะครับผมแล้วก็ตรงประตูเนี่ย สำคัญเลยนะครับมันจะมีระบบ safety อยู่เวลาประตูมันสไลด์แล้วมีสิ่งไปกีดขวางเนี่ยนะครับประตูมันก็จะสไลด์กลับไปเองอันนี้คือสิ่งที่ Honda เขาให้มานะครับ
เซนเซอร์ ใช่มีเซนเซอร์มาให้ด้วย
ครับผมและอย่างที่พี่พลอยบอกครับจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ Honda เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจในผู้บริโภคที่เป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะเด็กๆเลยเนี่ย Honda เขาดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวราคากับรายละเอียดเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่า2คันว่าราคาเท่าไหร่บ้างคันนี้นะครับออกห้างอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับตอนนี้เราขายอยู่ 559,000 บาทเท่านั้นเอง
เฮ้ยลดไป400,000เลยนะ
ลด 400,000 พี่ไม่ 90,000
ไม่ถึงแสนด้วย
ใช่พี่สดมากครับตัวนี้
มาส่วนผู้โดยสารตอนที่2นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ย ต้องบอกความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีความเป็นส่วนตัวคือแยกเลยนะครับจะใช้ตัวหน้า control ก็ได้หรือว่าตัวนี้เนี่ยเราใส่อย่างDVD ด้วยตัวเองเลยก็ได้นะครับดูด้านบนนี่นะ เล่นแยกกันได้เลยนะฮะตัวนี้ใส่ DVD ปุ๊บ กดเนี่ยเห็นไหมมันมี AV ด้วยมีเมนูเป็นจอทัชสกรีนนะแล้วก็ใส่ USB ได้เป็น AV ก็มีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่มีแผ่นนะมันก็เลยกดไม่ได้นี่สามารถ
เด็กๆค่อนข้างชอบไหมพี่
มันชอบดิมันก็แต่ก็ดูทั้งวันน่ะถ้าไปไหนมาไหนแม่งก็ดูทั้งวันน่ะ เดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในผู้โดยสารตอนที่3นะครับว่านั่งอึดอัดไหม จะเป็นยังไง กดลงเลย กว้างนะเนี่ย ทำไปเล่นไกวกว้างนะเนี่ย มา ขอนั่งก่อนแล้วกันนะเอาก๊อฟเข้ามานั่งด้วยกัน ดูดิว่าสองคนเนี่ยนั่งสองคนเนี่ยให้ผู้ชมเห็นเลยนะครับว่านั่งสองคนเนี่ยอึดอัดไหม
เข่าไม่มีติดนะครับ
นี่เดี๋ยวเราไม่โกงคุณดูนะ เดี๋ยวให้ตากล้องเขาขยับเบาะมาข้างหลัง เราไม่โกงคุณดูนี่เอาสุดไปเลยจบ สุดเลยนะเนี่ย
ดูกันดูกัน
ดูดิท่านผู้ชมดู legroom ของผู้โดยสารตอนที่3นะครับในขณะที่เก้าอี้ผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยขยับมาสุดแล้ว เข่าไม่ติดนะฮะ legroom ขยับเข้าไปได้เลยนี่เห็นไหมมีช่องเสียบ legroom เนี่ยเหลือ headroom เนี่ยค่อนข้างเหลือนะครับ เนี่ย headroom เหลือเลย <laughs> headroom เหลือเลยนะครับ
แล้วก็มีที่ใส่แก้ว
ใช่มีให้แก้วมาให้ด้วย
น้ำด้วยนะครับ สะดวกสบายจริงๆพี่ฟรีดอะ
ใช่
เดี๋ยวไม่แน่ผมว่าอาจจะมีจองจากคันไลน์นี้ก็ได้พี่
เพราะว่า มันไม่ได้มีแค่สิ่งอำนวยความสะดวกแค่แก้วน้ำอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิด รถขนาดนี้ไปต่างจังหวัดการ entertainment ภายในห้องโดยสารนี่ก็สำคัญนะครับเขาก็จะมีลำโพงมาให้ด้วยด้านหลัง สองฝั่งเลยนะครับตัวนี้ มีที่เกี่ยวนิ้วด้วยตอนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่
หยอกหยอกนะหยอก
โอเคครับ
รถเอ้าถ้าเกิดเหลืออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่านั่งได้อีกคนนะท่านผู้ชม
ได้นะพี่มีเด็กมีอะไรนั่งได้เด็กเด็กเด็กเล็กนะครับลูกครับพี่
ตัวนี้ เด็ก อ๋อ มึงก็พูดให้มันแบบชัดเจนนิดนึง แหม
อ่า
ไม่เผื่อเมียกูดูอยู่เลยนะ
โอ้ยพี่ <laughs> ไปพี่เราลงกันด้านล่างดีกว่า
ไป การเข้าออกเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้โดยสารตอนที่2และตอนที่3ก็เวลา ผลักเข้ามาแล้วเนี่ย ค่อนข้างเดินเข้าออกสบายนะท่านผู้ชมก็ดูเนี่ยมันกว้างพอสมควรเลย มันไม่ได้เห็นรถทรงขนาดนี้ ไม่ได้อึดอัด ไม่ได้เข้าไปยากแล้วพอไปนั่งเนี่ยมันมีความโอดโถงนะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮดรูมเนี่ยมันค่อนข้างเหลือเยอะนะครับมันดูแล้ว ใช้ได้แล้วคุ้มค่าราคานะ500,000 กว่าเท่านั้นเอง
500,000 กว่านี่ได้ขนาดนี้ไปก็ถือว่าค่อนข้างครบนะพี่นะ
500,000 กว่าเนี่ยน้องก๊อฟถ้าเกิดท่านผู้ชม จัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนี่ผ่อนวันเท่าไหร่สัก6 ปีแล้วกัน72 เดือน
หมื่นเดียว
หมื่นเดียวเองเหรอ
เดียวครับ
ได้รถขนาด7ที่นั่งผ่อนเดือนละหมื่นเนี่ยนะ
ใช่พี่เวลาออกต่างจังหวัดเนี่ยให้คิดแบบนี้นะเวลาเราออกจากต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเราเหมาทีนึงเนี่ยมันก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
นะครับแต่ถ้าเราเก็บเงินมาเป็นค่าผ่อนรถเนี่ย10,000ต่อเดือนเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะพี่
ใช่
นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยใช้เงินออกรถแค่ ประมาณ 10,000 กว่าบาท
แล้ว ลูกค้าเงินเดือนสัก20,000เงี้ยออกได้ไหม
สบายพี่
สบายเลยใช่ไหม
สบายเลยซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับ
ลูกค้ามาดูเนี่ยอยากจะได้ Freed เนี่ยมาหาก๊อฟเนี่ยก๊อฟให้อะไรลูกค้าบ้างเนี่ย
ของผมนะครับที่ให้เป็นหลักๆเลยนะพี่นะก็จะให้เป็นตัวของกล้องหน้ารถนะครับ
กล้องหน้ารถ
กล้องหน้ารถครับแล้วก็จะมีตัวของการขัดสีเคลือบแก้วนะครับ
ขัดสีเคลือบแก้วด้วย
ใช่
ขัดสีเคลือบแก้วนี่น้ำยาจากไหนครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาเยอรมันเลยไหม
น้ำยาเนี่ย เยอรมันครับพี่
โอ้กี่ครั้งอ่ะให้กี่ครั้งเนี่ย
น้ำยาดีนะให้ 2 ครั้งเลย
สองครั้งเลย
บอกดูจากไลฟ์สดให้2 ครั้งเลย
สองครั้งนี่ก็30,000แล้วนะครั้งละ15,000
ใช่ สปิริตมีขนาดไหนเราให้เลย
อันนี้บอกพี่มิกว่าก๊อฟเป็นคน support ลูกค้าเองเลยนะ
โอ้ไม่ได้เลยพี่ <laughs> อันนี้คือทางเจ้านายเขาให้มาอีกทีพี่
อ๋อไอ้นั้นเจ้านายให้มาอยู่แล้วใช่ไหม
นะครับแต่พี่เนี่ยผมเน้นย้ำไว้นิดนึงนะพี่นะคือลูกค้าเนี่ยที่เงินเดือน20,000เนี่ยขออายุงานเกิน1 ปี นะครับ
1 ปีเหรอ เดือนเดียวได้ไหมอายุงานเดือนเดียว
เดือนเดียวเดือนเดียวก็จะต้องมีเป็นต่อเนื่องมานะครับ
ต่อเนื่อง อ๋อต่อเนื่องก็สบาย
สมมุติว่ามา5 เดือน6 เดือนเงี้ยถ้าไม่มีต่อเนื่องมาเลยเงี้ยมันก็จะมาจัดไฟแนนซ์ลำบากหน่อยครับ
แล้วถ้าพ่อค้าแม่ค้าเขาอยากจะ ซื้อรถขนาด นี้ใช้ บรรทุกของก็ได้
ได้พี่
ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ขายของตามตลาดนัด
ได้ครับสำคัญเลยคือบินนะครับแล้วก็หน้าร้านของเราเนี่ยนะครับจัดหน้าร้านเนี่ยก็อาจจะ
บิน สัญญาเช่า
ใช่
ถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ ขอที่ตลาดมาแล้วกันพี่
ถ้าไม่มีให้อีกอ่ะ มี เดินบัญชีอย่างเดียวอ่ะ
อย่างนี้ก็ต้องตรวจสอบที่หน้าร้านครับพี่ตรวจสอบหน้าร้านครับ
ตรวจสอบเลยยังไงก็ผ่านนะแน่นอนขอให้ลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ขนาดครอบครัว
ใช่พี่
ถ้านั่งเจ็ดที่นั่งเลยต้องไปดูดีข้างหลังมีที่ว่างวะ
มีพี่
ที่ไหนดูหน่อยดิ ก็เหลือๆอยู่
ได้อยู่ อันนี้คือเรา backpack ไปอีกได้2ใบอะครับ
ก็ไม่แบ็คนะ ไม่ก็ไม่แบ็คไงกระเป๋าเดินทางได้ใบไงมึงไม่แบ็คมึงแบ็คตรงไหนเนี่ย มึงจะแบ็คสองใบเหรอ
นี่ไงพี่วางอย่างนี้เลยสองฝั่งเลยวางแนวนอน
วางได้เลยใช่เดินขึ้นได้เลยสบายๆนะครับก็
เทินขึ้นเลย ครับ
แต่จริงๆถ้าเกิดเป็น backpack นี่ก็ ราวๆหกใบได้สบายๆเลย ตัวนี้ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ประหยัดด้วย
ใช่
ก็เป็นประมาณนี้นะครับในตัวของ Honda Freed ของผมที่ ให้ดูในวันนี้ครับ
เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดของ ราคาค่าตัวของเจ้า Honda Civic กันบ้างนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ยเปิดผมบอกอีกทีนะครับว่าเปิดตัวอยู่ที่ 789,000 บาทเท่านั้นเองตัวนี้ผ่อนก็ราวๆ 15,000 นะ
ครับผม
15,000 ในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทเนี่ยผ่อน 15,000 ลูกค้าเงินเดือน 30,000 20,000 กว่าๆมีคนกู้ร่วม1คนเนี่ยสบายๆออกได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ไม่มีปัญหามาหาก๊อฟได้เลยเดี๋ยวก๊อฟจัดการให้นะฮะ เงื่อนไขเหมือนกันไหมข้อของแถม
เหมือนกันพี่เหมือนกัน
เหมือนกันด้วย
ครับบอกมาจากไลฟ์สดไอ้ก๊อฟเท่านั้นนะครับถ้ามาจากคนอื่นไม่รู้ได้เปล่า
มาหาก๊อฟเลย
มาหาไอ้ก๊อฟเลย
ก๊อฟโย่ง
ก๊อฟแหนม
นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะมือหนึ่งเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับตัวนี้ RS นะไม่ใช่ 1.8E หรือ EL นะท่านผู้ชมตัวนี้เป็น RS
68มา RE 30ก็เท่าไหร่แล้ว
ตัวนี้ก็เอาง่ายๆถ้าไม่รวมยางเนี่ยเอารวมยางไปเลยแล้วกันต้องมี 4ต้องมีเลข4แน่นอนตัวนี้มี
ครับผม
40,000 แน่นอน
แต่อันนี้มีโช้คไหม
มีเทยิน
เฮอินด้วย
สองเทยินนะครับตัวนี้โช้คเป็นเทยินด้วยนะ ไม่ใช่โช้คโตกิโกะธรรมดาออกติดรถนะครับ
สปริง
ตัวนี้เป็นเทยินด้วย
เห็นว่า
ไม่เห็นมองต้องเข้าไปดูด้านหลัง
อันนี้สวย
นี่ตรงนี้มองเห็นนี่ เนี่ย เทยิน สีเขียวๆเนี่ยนำมาเลย เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นสปริงสีเขียวไหม นี่ แน่นอนครับ ซื้อไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็เรายังมี รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับสำหรับรถปี 2016 เนี่ยก็กี่เดือนน้องอ๊อฟ
รถปี 2016 นะครับรับประกันไว้2 เดือน 3,000 กิโลนะครับเกียร์เครื่องยนต์นะครับ ที่เรารับประกันไว้
2 เดือนหรือ 3,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยออกรถไปเนี่ย 2-3 วันขับไปก็รู้แล้วใช่ไหมว่ารถมันอะไรยังไงหรือว่าเพราะว่า
ได้
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราจะขายนะท่านผู้ชมเราจะให้ท่านผู้ชม test drive ก่อนเลยนะครับว่าถูกใจแค่ไหน
ครับ
จุดชอบในช่วงล่างมันไหมมีอาการเสียงดังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ test drive ด้วยนะครับ
พี่ขอขายอะไรอย่างได้ไหม
อะไรอะ
ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะระบาดหนักไวรัสโควิดนะครับ
โควิดเบอร์ 19
โควิด ใช่
ไอ้นักบอลรัสเซียนะ
ไม่ใช่ดิพี่ไวรัสโควิดดิพี่ที่มาจากอู่ฮั่นนะครับ
อ๋อ
มาซื้อรถกับ Bigcar ชั่วโมงนี้นะครับเราแถมได้ไหม
จัดไปดิรออะไร
ประกันโควิดนะครับ
1 ปีเต็มนะครับท่านผู้ชมตัวนี้รับ เป็นประกันส่วนบุคคลเลยนะครับสำหรับผู้ซื้อเท่านั้นนะฮะ ใครซื้อรถทาง Bigcar แถมประกันโควิด1ปี
โควิด1 ปีครับ
ใช่
ตรวจเจอเนี่ยก็คุยกับประกันได้เลย
รับไปเลย ใช่ตรวจเจอรับไปเท่าไหร่นะ
ถ้าเบี้ยสูงสุดก็100,000
100,000
นะครับ 100,000
ตรวจเจอปุ๊บรับไปเลย 100,000รับรองค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย
ใช่ครับ ครับ ก็จะเป็นราวๆประมาณนี้อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นเยอะนะครับ
ก็คุ้มนะ โปรโมชั่นเยอะนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราสองคนต้องลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดและเบอร์น้องก๊อฟเนี่ยและลิงก์ไลน์เนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างใต้โพสต์นี้นะท่านผู้ชมใครสนใจรถรุ่นไหนหรือรถรุ่นอื่นๆที่ท่านผู้ชมอยากได้แต่อยากให้น้องก๊อฟเป็นคนแนะนำให้นะครับใต้ลิงก์นี้เลยนะครับและใต้โพสต์นี้นะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ